วันนี้ครับผมอยากจะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวของน้องในทีมผมคนหนึ่งแล้วกันนะครับ วันนี้เราได้คุย one on one กันไม่ใช่วันนี้สิอาทิตย์ก่อนเราได้คุย one on one กันแล้วทีนี้น้องเขาก็ถามคำถามที่ผมคิดว่ามันเป็นคำถามที่ดีนะแล้วผมคิดว่าเด็กจบใหม่หลายๆคนหรือว่าคนที่ทำงานอยู่อาจจะ รู้สึกว่ามีคำถามอย่างนี้เช่นเดียวกันเขารู้สึกเขาถามว่าทำยังไงถึงจะเก่งภาษาได้เนาะเขารู้สึกว่าเขาพยายามแล้วแต่เขาก็ไม่ได้เก่งภาษาเท่าไหร่ผมก็เลยได้คุยกับเขาคุยไปคุยมาเรื่อยๆผมก็ถามเขาว่าสิ่งที่เขาพยายามคือทำอะไรอยู่เขาบอกเขาก็พยายาม ท่องศัพท์แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เก่งขึ้นเลยสุดท้ายเขาก็รู้สึกว่ามันหรือว่าเขาไม่มีหัวทางด้านภาษานะ ผมคิดว่าจริงๆแล้วเรื่องของภาษาเป็นเรื่องของความสม่ำเสมอและก็การฝึกฝนอย่างไม่ย่อท้อมากกว่า ผมอยากจะเล่าให้ฟังนะตอนนั้นผมน่าจะอยู่ประมาณปีหนึ่งแล้วกันนะครับตอนนั้นน่ะภาษาอังกฤษผมได้พอประมาณแล้วกันผมไม่เป็นคนที่เรียกว่า ยังไม่สามารถ เข้าใจประโยคยาวๆได้ คุยกับฝรั่งนี่ก็ไม่ค่อยกล้าทีเนี้ยณตอนนั้นผมคิดว่าสิ่งที่จำเป็นสำหรับเราในการเรียนภาษาคือเราต้องเชื่อว่าเราจะทำได้ อันนี้คืออย่างแรกเลยที่เราจำเป็นต้องมีเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่เชื่อเราจะเกิดความท้อถอยแล้วเราก็จะไม่ทำ แล้วเราจะรู้สึกว่าเราไม่สามารถเป็นคนอย่างที่เราอยากจะเป็นได้อย่างที่สองครับในการเรียนภาษาคุณต้องมีเป้าหมายณตอนนั้นนะผมทำมาก็คือผมมีเป้าหมายระยะสั้นระยะยาวเป้าหมายระยะสั้นของผมนะตอนนั้นผมตั้งใจว่าจะเพิ่มคลังคำศัพท์ให้มากที่สุดเป้าหมายระยะยาวของผมคือหลังจากจบปี 4ผมจะทำให้ได้อย่างน้อยคือผมจะต้องฟังภาษาอังกฤษให้รู้เรื่องทั้งหมดเพราะผมเชื่อว่าการที่คุณจะสื่อสารกับคนอื่นได้นั้นคุณ บางคนอาจจะรีบเริ่มโฟกัสที่การพูดเลยแต่ผมรู้สึกว่าคุณจำเป็นต้องฟังให้รู้เรื่องก่อนถ้าคุณไม่รู้เรื่องว่าสิ่งเขาพูดคืออะไรแน่นอนคุณไม่สามารถที่จะสื่อสารต่อไปได้และอย่างที่3ครับผมว่ามันเป็นสิ่งที่เรียกว่าค่อนข้างสำคัญในการใช้ชีวิตเราเลยก็คือเรื่องของ discipline หรือวินัยครับ หลายๆครั้งเรามักจะรู้สึกว่าเรา อาจจะ ขอ ใจดีกับตัวเอง วันนี้ละกันเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มรู้สึกใจดีกับตัวเองรู้สึกว่าวันนี้เราไม่ต้องท่องศัพท์วันนี้เราไม่ต้องพยายามนั่งฟังภาษาอังกฤษละกัน เมื่อนั้นแหละครับจะเป็นวันที่เราค่อยๆ ห่างจากเป้าหมายไปและพอเราทำอย่างนี้บ่อยๆเข้า คุณเชื่อไหมครับว่า เราจะ ละทิ้งการเรียนภาษาณทันทีอันนี้คือผมก็เป็นคำพูดแบบเดียวกับที่ผมแชร์ให้กับน้องๆฟังเลยน้องเขาก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วปัญหาของเขาอ่ะมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขาหัวไม่ได้นะเรื่องภาษาแต่อาจจะเป็นเรื่องของการพยายามไม่พอแล้วผมก็เลยแนะนำไปว่าโอเคอย่างน้อยคุณต้องกลับมาเช็คคอย recheck ตัวเองอยู่เรื่อยๆว่าณตอนนี้คุณไปถึงไหนแล้วของเป้าหมายผมคิดว่าอันนี้ก็อาจจะเป็น เรียกว่าเป็นแชร์ trick จากประสบการณ์ที่ผมใช้ได้แล้วกันนะครับยังไงผมลองทุกคนเอาไปฝากปรับใช้ดูแล้วกันนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญคือแม้ว่าเรา ไม่ควรจะหย่อนเกินไปแต่บางครั้งเราก็อย่าใจร้ายกับตัวเองเกินไปครับถ้าบางครั้งเราติดธุระสำคัญจริงๆหรือว่ามีอะไรจริงๆขอให้ตราบใดที่คุณยังรู้อยู่ว่าคุณกำลังพยายามทำอะไรอันนั้น ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณไปถึงเป้าหมายได้ครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับแล้วยังไงถ้าคุณมีทริคหรือการเรียนภาษาอะไรที่คุณคิดว่าทำแล้วช่วยได้คอมเมนต์เพื่อให้กำลังใจเพื่อนๆได้เลยนะครับขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ